คลิปนี้ปาลิดาพามาชม แท่นบูชาข้าวพระ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่น เอาบุญมาฝากเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนทั่วโลกนะคะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ของต้นเดือนพอดี คือวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ พาเพื่อนๆมาทำบุญบูชาข้าวพระ ประจำอาทิตย์ของต้นเดือนค่ะ ขอน้อมนำบุญทุกบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่คือแท่นบูชาข้าวพระค่ะ ถูกจัดแต่งไว้อย่างสวยงามนะคะ มีขนมนมเนยหลายๆอย่าง อันนี้ก็คือเค้กนะคะ ถูกแต่งหน้าไว้อย่างสวยงามเลยล่ะค่ะ ในโถแก้วก็เป็นขนมขบเคี้ยวหลายๆอย่างนะคะ ตามที่ผู้มีบุญจะสรรหามาตกแต่งกันนะคะ ขวดสีฟ้าคือน้ำทิพย์นะคะ มีผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ เอามาจัดแต่งในช่องอย่างสวยงาม เรียงสลับกัน ดูให้เหมาะสมและสวยงามค่ะ ก็มีผลไม้หลายอย่างค่ะ แท่นบูชาถูกจัดแต่งไว้เป็นชั้นๆนะคะ ชั้นบนสุดคือเค้กสวยงามเลยล่ะค่ะ ของที่วางในแท่นก็คือของผู้มีบุญมีกำลังทรัพย์ ได้จัดเตรียมมาจัดแต่งไว้สวยงามอย่างเป็นระเบียบเลยล่ะค่ะ ช่องวางของหรือช่องวางผลไม้ก็จะมีห้าช่องค่ะ ส่วนแท่นหรือชั้นวางของก็จะมีเป็นชั้นๆอยู่ค่ะ ของบูชาข้าวพระต่างคนก็ต่างจัดหามาตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ คือหลายๆคนมารวมกันก็เป็นหลายอย่างค่ะ อันนี้คือแตงโมแกะสลักนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อนุโมทนากับคนแกะสลักแตงโมนะคะ สวยมากๆค่ะ พุ่มดอกไม้ก็สวยนะคะ ขวดน้ำทิพย์ก็จะมีหลายสีค่ะ อันนี้คือสีเขียวนะคะ นี่คือช่องผลไม้ช่องที่สองนะคะ ในช่องนี้ก็จะมีผลไม้หลากหลายเช่นกันค่ะ มีส้ม แอปเปิ้ล เขียวและแดง อ๋อ มีพริกข้างบนด้วยนะคะ สำหรับจานนี้ก็คือปอเปี๊ยะค่ะ ถูกจัดแต่งไว้อย่างสวยงามนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนที่จะหามาได้ค่ะ อันนี้ก็คือไข่นะคะ มีขนมหลากหลายค่ะ อันนี้ขนมปังแจมโลค่ะ ผู้มีบุญอีกนั่นแหละค่ะ จัดเตรียมมาบูชาข้าวพระเสร็จแล้ว พวกเราก็ไปทำเป็นอาหารกัน ถวายพระต่อ เหลือก็สาธุชนแบ่งกันเอาไปกินนะคะ ของทุกอย่างเราจะไม่ ทิ้งให้เสียเปล่าค่ะ คือเป็นประโยชน์ทุกอย่างในแท่นบูชา ดอกไม้นี้บางคนก็นำไปถวายพระที่บ้านค่ะ ส่วนเค้กปอนข้างบนนะคะ เป็นเค้กอวยพรวันเกิดของแต่ละคนรวมกันที่วัดค่ะว่าตรงวันเกิดของใครมั่ง ก็จะเอาเค้กข้างบนซึ่งเป็นปอนของท่านเจ้าอาวาสค่ะ ก็จะนำมาเป่าอวยพรวันเกิดให้กับคนที่เกิดในแต่ละเดือนนะคะ เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ให้ความสำคัญในวันเกิดของแต่ละคนนะคะ มาเจอแตงโมแกะสลักอีกแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของปาลิดา วันนี้เอาสิ่งสวยงามจากแท่นบูชาข้าวพระมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ